เอาอย่างนี้ไปเก็บทีสิ
ว้ายเล็กซัสสีแสบเชียร์
Oh my God.
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับตอยกับกล้วยอีกครั้งนะครับ จากรายการ Live ของ The Coup Channel ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอาจจะดูว่ารีบๆนิดนึง เพราะว่างาน Motorshow ปี 2012 ที่จัดขึ้นนะ Impact Challenger Hall เนี่ย รถเยอะมาก
คืองานนี้ปีนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าแกนึกภาพออกไหมว่าแม่ค้าที่สำเพ็งเวลาเขาขายของเหมือนกันนะเขาต้องมาขายแบบตัดราคากันแต่ว่าปีนี้งานนี้เขาไม่ได้ขายตัดราคากันเว้ยอย่าเพิ่งเขาไม่ได้ขายตัดราคากันแต่ว่าเขาขายตัดกันด้วย option คือว่าราคาเท่ากันแต่ให้ option มาเยอะกว่า
ก็คืออ๋อฉันนึกว่าเขาจะเข้าใจว่าแบบเอ๊ะตัด option ใครตัดได้มากที่สุดคนนั้นจะโดนซื้อ
ไม่ใช่
ซึ่งเราหยุดที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ เราให้คุณช่างกล้องเนี่ยลอง pan ภาพให้ดูถึงความยิ่งใหญ่ของงานนี้ไม่ว่าจะเป็นบูธต่างๆ คราวนี้เขาจัดเต็มกันมากจริงๆ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
แกก็เหนื่อยแล้วฉันเดินตรงไหนต่อดีก่อนดี <laughs> จะพูดอย่างนี้ออกอากาศสิไปดูดนะไปดูดนะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ดูดค่ะอุ้ยตายแล้ว
เราจะไปเริ่มจาก บูธทางฟากนู้นก่อนดีกว่า เราจะไปเริ่มดูจากบูธของ Ford คือตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของ Ford ซึ่ง Ford เนี่ยเขาก็proudly present นำเสนอเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Sync Power by Microsoft ระบบนี้เป็นยังไงตอย
จริง ไม่รู้เพราะฉันเป็นแฟน Apple ฉันไม่รู้กับ Microsoft
อย่าลำเอียงได้ไหม
คือประมาณว่ามันคือระบบสั่งการด้วยเสียงที่พัฒนาก้าวไกลยิ่งกว่าที่เราเคยเจอใน Fiesta เราจะสามารถ search artist play artist หรือว่าบอกชื่อเพลงบอกอะไรไปได้เลย โดยที่ไม่มีคุณป้ามาพูดให้หน้าปวดหัวเหมือนของ Fiesta
คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราสามารถพูดชื่ออย่างสมมติต้องการให้เล่นเพลง Move Like Jagger แล้วก็พูดว่า
ใช่
play music
Play song
play song แล้ว ก็
Move Like Jagger
Move Like Jagger อันไหนลองซิ
USB, please say a command.
Play songs harder to breathe
Searching track, harder to breathe.
เห็นไหมคือเรามันก็จะเหมือนยืดหยุ่นมากขึ้น นี่เราไปดูโฟกัสกันบ้างดีกว่ามะ
ในฐานะที่แกก็มี Ford Focus รุ่นที่แล้วที่เป็นตัวดีเซลแล้วพอแกมาเจอตัวนี้แกมีความเห็นว่ายังไงบ้าง
อ่ะฮะ ก็รู้สึกว่ารุ่นใหม่มันสวยน่าใช้ดีแล้วรู้สึกว่ารถมันเตี้ยกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่าแบบดูดิหัวกูเลย
เขาก็เน้นความสปอร์ตมากขึ้นใช่ไหม
หัวกูเลยนี่ก็เท่าที่เห็นเนี่ยมันนั่งแล้วก็แบบว่าสบายดีเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบรถถึงแม้รถจะเตี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบแคบอะ
คือจริงๆรถรุ่นนี้มันดูเตี้ยกว่ารุ่นเดิมใช่ปะเตี้ยกว่ารุ่นเดิมแต่ว่าเขาจัดการพื้นที่ภายในพื้นที่เหนือหัวเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะ
ใช่
เหลืออยู่พอประมาณนะดูไม่อึดอัดมากแต่ว่าสิ่งที่ติดตอนพอหันมาข้างหลังปุ๊บแบบตรงฝาท้ายตรงมุมอะไรเงี้ยมันก็จะติด
ซึ่งเป็นปัญหาตั้งแต่รุ่นเก่า
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของรถแฮชแบ็กถูกปะ
เรามาตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าหลบคน
เห็นได้ว่า
ก็จะมี Fiesta กองทัพใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่อง 1,500 ซีซีเพื่อรับสิทธิ์ ลดภาษีคันแรกแล้วนะคะซึ่งออปชันก็จะเหมือนกับตัวสปอร์ตทั่วไปแล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมี
มีอะไร
Ford Ranger มาโชว์เหมือนเดิมแล้วก็ยังมี Ford Territory ใหม่ด้วย
Ford Territory จริงๆแล้วก็เป็นรถยนต์ SUV ที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับตลาดออสเตรเลีย
คันใหม่ที่มาเนี้ยเป็นคันที่ Minor Change ให้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.7 ลิตรแบบ TDCI ดีเซลนั่นเองนะคะเราอยากไปบูธข้างหน้าแทนแล้ว นั่นก็คือ
BMW
แกจะเอาคนนั่งหรือคนขับอ่ะ
ฝั่งคนขับ
อีเลว
ไปคนนั่งสิ ซีรีส์3ใหม่
อันนี้ต้องขอเข้ามานั่งเจาะเลยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้เข้ามาลอง F30 นะ
แล้วก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เป็นยังไง ถูกต้อง
ชิงๆด้วย
ซึ่ง F30 ตอนนี้เนี่ยเขาเข้ามามี3โมเดลก็คือมี Luxury Modern
Modern แล้วก็สปอร์ต
ที่เรานั่งกันอยู่คือ Luxury ซึ่งเป็นการตกแต่งที่ใช้โทนสีดำครีมลายไม้น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลคือตกแต่งออกมาในแนวหรูหราสำหรับรุ่น Luxury แต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์เนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานน่ะก็จะเหมือนกันหมด
อืม ใช่
เครื่องยนต์ถ้าเป็นดีเซลก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 184 แรง่ม้าชนกับเกียร์อัตโนมัติ
ใช
8 จังหวะ
8จังหวะ ซึ่งเราได้ข่าวมาว่าตอนนี้เขายังไม่ประกาศราคาเปิดตัวนะแต่ว่าราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน3ล้านประมาณ 2.9
ก็พูดง่ายๆคือ ราคามันก็ไล่ๆกับรุ่นเดิมนั่นแหละ
ของเยอะมากเต็มไปหมดเลยคราวที่แค่แคมรี่เนี่ยจะเป็นการใช้นิ้วเข้าไปในรูถ้าเกิดเป็น
ฮะ ใช่
F30 ก็จะเป็นการใช้เท้า
จินตนาการว่าคุณเป็นคนที่เพิ่งไปช้อปปิ้งมาถือของพลุงพลังเลยสองมือกุญแจ อยู่ในกระเป๋าเดินเข้ามาปุ๊บไม่มีมือจะเปิดฝาท้ายแล้วทำยังไงดีทำอย่างนี้จ้า
เตะมัน อุ๊ยเปิดได้เอง
แค่นี้เท่านั้นเพียงแค่คุณแหย่เท้า
เท่านี้
เข้าไปด้านหลังตรงๆหนึ่งครั้งแล้วชักออกมาฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้คุณอัตโนมัติเป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคุณสุภาพสตรีที่
ใช่
ชอบช้อปปิ้งแบบว่าหอบของเป็นบ้าหอบฟางอะไรแบบนี้
ถูกต้อง เรามาบูธนี้เพราะเราอยากเจอนิชคุณ
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรากลับมา อยู่ที่บูธของ Mitsubishi Motors ซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาก็นำรถยนต์คืออะไร
รถที่อยู่ในเมืองยวน
รถ ยนต์อีโคคาร์รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ก็คือ Mitsubishi Mirage B-More
เรามาดูกันดีกว่าว่า Mitsubishi Mirage
เป็นอย่างไร
เป็นยังไง
เราไปนั่งหลังดีกว่า
โอเคเราลองไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า
เบาะนั่งเบาะรอง ก้นของเราเนี่ยก็ไม่ได้แคบอย่างที่คิดก็นั่งสบายอยู่
ใช่ ถือว่านั่งแบบโอเคใช้ได้เลยอะถึงแม้ว่ามันจะดูแบบว่าหัวตรงนี้อาจจะดูแบบเกือบจะติดและอีกนิดนึง
กว้างกว้างกว้าง มีแต่ headroom มันก็เยอะจริงๆนะ
ใช่ headroom เยอะ
ก็นอกจาก Mitsubishi Mirage ที่จะมาโชว์กัน8สี8แบบแล้วเนี่ยนะคะยังจะมี Mitsubishi Lancer ที่มาพร้อมกับสีใหม่สีฟ้าแล้วก็ อะไรกล้วย
Mitsubishi Pajero Sport พร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่เบนซิน V6 3,000 cc
ใช่แล้ว ถูกต้องโอเคเราไปบูธต่อไปดีกว่านะคะเพราะว่าเราต้องรีบนิดนึง
เราไปบูธข้างๆกันดีกว่าบูธข้างๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ Suzuki แล้วที่เปิดตัว Eco Car รุ่นใหม่ของตัวเองเหมือนกันซึ่งก็ได้แก่ Suzuki
Swift
ที่เป็นที่กล่าวถึงเหลือเกินเพราะว่ามีการความเกาะถนนและการขับขี่ที่แสนจะมั่นใจตามที่คุณจิมมี่ได้รายงานไว้
คือตอนนี้มีแต่คนแบบฮือฮาฮือฮาฮือฮากันมาก
เราก็ฮือฮาฮือฮาฮือฮากันมากเพราะว่าตัวรถตัวจริงเนี่ยมันก็ดูสวยงามมากกว่ารุ่นเดิมจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ขอเจาะ Suzuki Swift เหมือนกันเพราะว่าเราสนใจเนื่องจากมันเป็นครั้งแรกของเราที่จะได้มานั่งกันในรถคันขายจริงคันนี้นะคะ
ฮะ น่าใช้อ่ะ
ซึ่ง ปุ่มต่างๆน่ากดมาก นี่งานนี้เนี่ยมันก็มีการเอาโรลส์รอยมาโชว์ด้วยเพราะว่าเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว
ฮะฮะฮะ
Lexus เนี่ยเขาก็นำเอา GS รุ่นใหม่เนี่ยมาจัดแสดงนะคะซึ่ง
ฮะ
เราจะบอกว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเอกลักษณ์ใหม่ซึ่งเป็นกระจังหน้าทรงนาฬิกาทราย
ฮะ ฮะ กระจังหน้าดาร์ธเวเดอร์นั่นเอง
อุ้ยเรามาถึงโตโยต้าแล้วเราไปดูนี่ก่อนดีกว่า GT86 GT86 อุ้ย
อะไร
อันนี้ก่อนอยากดู อันนี้
เก๋อ่ะ
เฮ้ยน่าใช้มากเลยอะเสียดายที่ราคามันแพงไปหน่อยต้อง1.4 ล้านนะ
ล้านสี่เลยเหรออุ้ยแต่ดูจอกราฟิกตรงกลางสิทำให้ดูแบบดูมีอะไรนะเห็นเปล่า
ใช่ คือ ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่นเวอร์
พวกเราวัยรุ่น
มาเราไปดูที่ Toyota GT86 กันดีกว่า
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Toyota GT86 แล้วซึ่งตอนนี้เขากำลังเซ็กซี่มากเพราะว่าเปิดกระโปรงให้พวกเราดู
คือเป็นรถสปอร์ตขับเคลื่อนล้อหลัง2ประตูที่คนไทยหลายหลายคนจำนวนเยอะมากเนี่ยกำลังจับตารอดูอยู่ว่าคันจริงที่มาขายบ้านเราจะเป็นยังไง
ซึ่งมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร 200 แรงม้าไม่มีเทอร์โบด้วย แล้วก็มาพร้อมกับการขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะคะ จะมาดูภายในกันดีกว่าว่าให้ feeling อารมณ์ racing ขนาดไหนนึกว่าฉันอยู่ในตู้เกมมาทำยังไงดี
ใช่แกมีความรู้สึกเดียวกับฉันเลยเพราะว่าเหมือนกำลังนั่งขับรถที่มันเป็นรถแบบตู้เกมอยู่
นี่เบาะจะ ครับฉันไปไหนเนี่ย
แต่ที่สำคัญสิ่งที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
มันเตี้ยได้ใจมากเลยอะ
เออจริงจริงจริง
เตี้ยได้ใจมาก
ดูสิเวลาเราที่เกิดว่าบางทีนะคะเวลาที่ภรรยาที่บ้านนะคะอยากจะตากผ้าแต่ว่าคุณสามีเนี่ยอยากจะไปซิ่งเขาก็จะตากผ้าแล้วก็หนีบไว้อย่างนี้นะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ซิ่งไปเลย
อุบาท
ก็นอกจากรถมากมายไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง 50 ปีแล้วรถใหม่ๆเนี่ยโตโยต้าก็ยังมี concept car ที่น่าสนใจมาโชว์ไม่ว่าจะเป็น FTEV 3 แล้วก็
Toyota NS2
4
อ๋อ NS4 sorry เป็นรถให้เขาสองเฉยเลย คือมันเป็น concept car รุ่นใหม่ของ Toyota ที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีอันชาญฉลาดที่พัฒนาขึ้นโดยใช้ระบบไฮบริดเข้ามาช่วยทำให้ประหยัดน้ำมันรักโลก blah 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 อะไรอย่างนี้มากขึ้น
ที่สำคัญเนี่ยขอให้จับตา NX4 ให้ดีเพราะว่า NS4 เนี่ยจะเหมือนเป็นแบบ ภาพสะท้อนอนาคตให้กับรถไฮบริดของโตโยต้าว่าจะมี styling ประมาณนี้นะคะขอให้ดูกันไว้ให้ดีด้วยเราไปกันดีกว่า
หน้าตาแบบนี้เหรอ
ใช่หน้าตาดีๆแบบนี้
เหรอ
คงไม่แย่เหมือนแกหรอก
เหรอ
ตบกันมา
ต่อยกูเปล่า
ต่อยไหมล่ะต่อยไหมล่ะ ไป เราต้องฮึดสู้ด้วยความเหนื่อยล้านะคะเราจะมาที่วิแกเราเข้าบูธฮุนไดก่อนดีกว่าเพราะว่าเขามีรถที่น่าสนใจมากมาย
เรามาดูกันที่อะไรตอย อันนี้อะไร Hyundai Elantra ใช่ไหม
เปล่านี่ฮุนไดซีวิก
Hyundai Civic อ่ะ แกเริ่มอธิบาย
ก็คือปรากฏว่าพอเรามานั่งข้างในแล้วเนี่ยความรู้สึกอยากจะบอกว่ามันคล้ายกับโซนาต้ามากนะคะ feeling
เฮ้ยบอกไฟฟ้าเว้ย
เลิศไหมล่ะผ้าแต่ไฟฟ้านะ
เออ
เลิศไหมล่ะ
บอกภาพแต่ไฟฟ้า
รถ
นี่
ไปดีกว่าฉันว่าเราไปดูรถที่เด่นกว่านี้ดีกว่าไหม
ฮะ รถที่เด่นกว่านี้ น้องส้มจี๊ดอะเหรอ
ใช่แล้ว
อาหลบสิตากล้องตากล้องทำไมไม่หลบ
อันนี้มาเรามาดูคูเป้รุ่นพิเศษจากฮุนไดนะคะซึ่งเป็นการเมืองนอกเนี่ยโด่งดังมากก็คือ Veloster
Coupe จริงเหรอ
ฉันว่ามันเป็นคูเป้เพราะว่าจะว่ามันมี2ประตูก็มี2นะจะว่ามันมี4ประตูมันก็มีนะเพราะว่า
แล้วประตูหลังซ้ายมาจากไหน
เกินคือตอนออกแบบอะลากเส้นเกิน
เออ ก็เลยใส่มาเลยใช่ไหม
ก็เลย ใช่แล้วมีอยู่ข้างเดียวด้วยเราขึ้นไปดูเลยดีกว่า
เออ เออโอเค Hyundai Veloster เป็นรถยนต์ตกลงเป็นคูเป้ใช่ปะ
เป็นสปอร์ตคูเป้ที่
แต่สิ่งหนึ่งที่มาอีกแล้ว วางตำแหน่งปุ่มแปลกๆ คืออะไรรู้ไหม ปุ่ม Engine Start Stop จ้ะมาอยู่ที่คอนโซลกลาง
ปุ่ม
แทนที่จะอยู่ด้านขวา หรือด้านซ้าย แต่ย้ายมาอยู่ตรงกลางแทน คือเขาอาจจะเน้นว่าเนี่ยคือจุดศูนย์กลางจริงๆ
ใช่ สะดือ
ใช่สะดือโลก
ไม่แล้วเวลาคนนั่งเสร็จปุ๊บทะเลาะกัน
เออ
หงุดหงิดกดดับเครื่องเลย
เออ เออ
คนขับตาย
เออ ตาย
โอเคมันดูเป็นความสวยงามในแบบ Fluidic Sculpture แบบที่ฮุนไดได้รับการออกแบบมาในช่วง 5 ปีหลังมานี้นะคะซึ่งความสวยงามตรงนี้เนี่ยเราอาจจะได้สัมผัสกันในชีวิตจริงเนื่องจากว่าเขากำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะขายกันไหมนะคะซึ่งราคาก็อาจจะอยู่ระหว่างน่าจะเกิน1.4
อืม
ล้านนิดๆแต่ไม่รู้จะถึง 1.8 ล้านหรือเปล่าให้ไปทายกันเอาเอง
อ่า อืม
ก็คือว่าเหตุผลที่มีประตูข้างเดียวเนี่ยฮุนไดเขาเคลมว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ว่ามีประตูแค่ฝั่งที่ให้ลงข้างทางได้เท่านั้นคือถ้าเกิดลงฝั่งอาจจะโดนรถชนได้อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
อีส้มนี่มันอะไรอ่ะ
อุ้ย
แก
น้องส้ม
นี่ส้มแคลิฟอร์เนียหรือว่าส้ม ไร่ธนาธร
ส้มอะไร
ใส่อารมณ์
เนี่ย ส้มอะไรเนี่ย
นางมามาดใหม่ชื่อใหม่
เฮ้ยชื่ออะไร
บริโอ Accessory Concept ขอบคุณนะ ก็ไฮไลท์ของเราของบูธ Honda เนี่ยอยู่ด้านหลังของเราแล้วก็ได้แก่อะไรกล้วย
Honda Civic 2HC มาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo แบบเต็ม steam เลย
เรียกได้ว่าเอามา preview เรียกน้ำย่อยกันก่อนก่อนที่จะมีการเปิดตัวจริงๆในระยะหลังจากงานนี้นะฮะ
ใช่ <laughs> จริงๆ Honda เขาก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆที่นำเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Honda CRZ
Honda Odyssey หรือว่า
Honda Odyssey Honda Step Wagon Spada
Step Wagon Spada Mazda นำเอาคอนเซ็ปต์มินางิมาด้วย
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งถ้าพูดถึงแล้วก็คือมันก็เป็น concept car ของ CX-5 Sport Crossover ที่กำลังจะเปิดตัวในเมืองไทยในอีก 2 ปีข้างหน้านี้
ใช่
Volvo เองเขาก็มี V60 มาโชว์ ซึ่งจริงๆแล้ว V60 ก็เปิดตัวไปแล้วสักพักหนึ่ง
Volvo V60 สำหรับราคาตั้งขายอยู่ที่ 2,249,000 บาทพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.6 Turbo Drive
ก็ต้อง
ถึงบูธค่ายดาว3แฉกนั่นก็คือ Mercedes-Benz
วันนี้นะคะเราเป็นการเดินเชื่อมจุดกันในบูธเบนซ์นะคะ ซึ่งเราจะมาหยุดบรรจบกันที่คอนเซปต์ A-Class ตรงนี้ ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงที่ได้ concept car รุ่นนี้มาโชว์
สำหรับ Mercedes-Benz Concept A-Class เนี่ยก็คือเป็นรถต้นแบบของ Mercedes-Benz A-Class
ถูกต้อง
รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวในต่างประเทศแล้ว แล้วก็จะมาจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟหน้าใยแก้วนำแสงนะฮะ แล้วก็มีระบบ command ออนไลน์ อีกทั้งยังมีเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ 4 สูบแบบเบนซินนะฮะ 2,000 ซีซี 210 แรงม้า
ถูกต้อง
สปอร์ตสุดอ่ะ โอ้ย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากก็ งาน Motorshow ครั้งนี้มันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะดูไม่ทุกบูธแต่ว่าเราก็จะนำมาซึ่งความน่าสนใจของแต่ละบูธให้ดูกันนะฮะซึ่ง
คือเราเอารถยนต์ที่เป็นไฮไลท์ของแต่ละบูธจริงๆเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ถูกต้อง
อาจจะไม่ครบทุกบูธซึ่งมันก็ไม่ครบทุกบูธจริงๆแต่
เอาเป็นว่า
ที่เหลือนะก็มาดูกันเอาเองงานนี้ยังมีรถยนต์ที่เป็นไฮไลท์เยอะแยะนะครับและสำหรับ The Coup Channel กับรายการ Live วันนี้ก็จะต้อง
ไลฟ์ ขอลากันไปก่อนแล้ว
ขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้ว
ตอยและกล้วยก็ต้องขอลาไปก่อนเราต้องไปพักสารร่างแล้วก็หาน้ำกินกันแล้วนะครับสวัสดีครับงานว่าจะปลายปีรอดูด้วยปลายปี
สวัสดีครับ
Motor Expo
ปลายปีอ๋องานอีกทีปลายปีใช่ไหม
ใช่
Oh my God.
จริงๆแล้วว่าแก
บอกว่าเลิกถ่ายแล้วจะตามมาทำไมเรา
ตอยแก
เหนื่อย
ร้องเพลงรถเบนซ์สปอร์ตดิ
ชิวชิวชิวกำลังไล่ด้วยความไม่ต้องมาไล่ฉันไล่ตะคองไม่ต้องเลย ก็อึ้งต้องอึ้งจนได้เมื่อเสียงรีโมทรถมาเขาหูบรื่นเอาเหรอ
พอแล้วพอแล้ว